ครับผมนะฮะมาตรงนี้ก็เจออีกซุ้มอีกบูธหนึ่งนะฮะไม่ค่อยจะได้เจอตรงนี้เรียกว่า ลาวเวียงหรือว่าไทยทรงดำนะครับผมไทยทรงดำนี่ทางภาคเหนือของเราจะไม่มีนะจะอยู่ทางอีสานเรียกว่าลาวเวียงเขาเอาสินค้าอะไรมาขายไงเดี๋ยวจะลองไปสอบถามใกล้ๆนะครับผม เป็นสินค้าอาหาร
ข้างล่างนี่ใช่ไหม
ห้อยเอาห้อยเอาละห้อยเชือก
ได้
ถามหน่อยแน่มาจากไหนนี่มาจาก
มาจากเพชรบุรีค่ะ
เพชรบุรีเหรอเอาเพชรบุรีภาคกลางเหรอ
ค่ะ เพชรบุรีอยู่ภาคใต้ตอนบนค่ะ
จากที่ไหนนะ
ภาคใต้ตอนบน
เรียกว่าไทยทรงดำเหรอ
ไทยทรงดำค่ะ
ไทยใช่ค่ะไทยดำไทยทรงดำแต่ถ้าพูดสากลต้องเรียกว่าไทยดำสากลโลกจึงจะรู้
สักนั้นที่ว่าที่เพลงไทยดำลำพันใช่เปล่า
ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะมาจากเดียนเบียนฟูใช่นี่แหละค่ะ
อันนี้เหรอ อ๋อต้นฉบับเหรอ
ใช่ค่ะนี่แหละ
อ๋อครับผมตรงนี้เรียกว่า
ที
เรียกว่าไทยทรงดำแล้วก็
ถูกกวาดต้อนมานั่นแหละค่ะใช่เมื่อ200 กว่าปีแล้ว
แล้วก็อีกครั้งเรียกว่าลาวเวียง ลาวเวียงนี่แล้วก็ไม่พูดภาษาลาวพูดภาษากลางเหรอ บ่เบาวะ
ฝาลาวฝาลาวก็ไหลค่ะ
ป๋าลาวกับป๋านั้นนี่ก็
เอาเบาเล่าว่าลาวเบาเล่าแล้ว
สวัสดีค่ะ
นั่นตัว
ลูกก็เฮือนมาสำบายดีแล้วบ
สบาย่ดี มาขายอย่างฮะ
มาขายข้าวเหนียวข้าวเหนียว
ขายข้าวเหนียว
แกงน้อโซม
แกงหนอโสมแจ่วดาน
แกงนอนสม เหมือนเราอยู่แกงนอนสมเราแกงมาสม
แล้วก็เอาป๋า
แล้ว
ปลาทะเลปลาทะเลมาทอด
แม่ป๋าจะเลมา
ปลาทะเลอ๋อแล้วที่เพชรบุรีมีทะเลด้วยเหรอ
ค่ะ มีทะเลค่ะ
นี่ค่ะ
อ๋อที่ทะเลเหรอ
ชะอำ ชะอำปึกเตียนค่ะ
ติดทะเล
อ๋อครับผม
หาดเจ้า
อ๋อ
หาดเจ้าสำราญค่ะ
อ๋อจับส่วนแล้วก็ ถามนิดนึง
เฮ้ย
วัฒนธรรมท้องถิ่นมีอะไรมั่งนี่ที่
วัฒนธรรมท้องถิ่น
มีการรำการฟ้อนมีการขับร้อง
มีการลำแคนมีการลำแคนมีการเล่นลูกช่วงวานสาว
มันสาวะ
ไทยดำนะคะ
ค่ะ
เอาเบาท้องถิ่นแล้วเบาท้องถิ่นแล้วเบาเป็นกำพื้นบ้านได้
ไทยดำอ่ะไทยดำเป็นเชื้อชาติที่มีอารยธรรมค่ะ
เราต้อง
มีภาษาพูดภาษาเขียน
ครับผม
วัฒนธรรมจารีตประเพณียังคง
อ๋อ ยังคงอยู่
ปฏิบัติอยู่การเกิดการตายนะคะพิธีกรรมยังทำอยู่แต่มีบวกด้วยศาสนาพุทธ
ไทยดำนะ ยังทำอยู่เหรอ ถูกต้องแล้วก็ช่วงนี้มันก็
งานแต่งงานเรื่องผี
ร่วม แต่งงานมี ปีเนาะ
ดังที่เขาบอกว่าคนจีนไหว้เจ้าแต่คนลาวลาวคือไทยดำที่ประเทศไทยเขาเรียกอะไหว้ผี
อ๋อ อ๋อไหว้ผีบรรพบุรุษเหรออ๋อเหมือนกันเหมือนกันครับผม
ผีคือบรรพบุรุษค่ะ ค่ะ
การเคารพนับถือนี่ยังถือแบบ ถ้าสมัยท้องถิ่นดั้งเดิมนี่สมัยปู่ย่าตายายเขาอยู่ เด่นเป็นฟูใช่เปล่าบ้านเดิม
ค่ะ
แมนค่ะ
ถิ่นเดิมแมนเนาะอ๋อ
ค่ะแคว้น12 จุดไทยประเทศเวียดนาม
12จุด
อยู่ที่นั่นค่ะภาษาเดียวกันค่ะ
ถ้าไทยดำตรงนี้ก็ต้องนึกถึงเพลงไทยดำดำพันต้นฉบับจริงๆเนาะอ๋อแล้วนับ1 ถึง 10ให้ฟังหน่อยเหรอ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10แต่ถ้า20ก็คือสาว
อ๋อสาว20สาว30เหรอ30กว่า30เนาะ
30กับ30เหมือนกันค่ะ
อ๋อครับผม
แต่ตัวหนังสือนะคะถ้าสนใจนะคะ
ก็ เอาตรงซีมีเหรอ
ในเรื่องของภาษาไทยดำมีค่ะขึ้นในเว็บเขียนคำว่าภาษาไทยดำขึ้นใน Google ค่ะมีอยู่ในนั้น
อ๋อภาษาไทยเนาะ อ๋อมีเนาะ อ๋อ
147 ตัวหนังสือค่ะแล้วก็สามารถเรียนรู้เองได้ค่ะ
อ๋อครับผม อืม
ในนั้น
แล้ว
ก็มีไทยดำที่เขากลัวว่า
โอเค
ตัวหนังสือจะลบเลือนหายนะคะ
เอาต้นเสือไทยดำมีเนาะ
ก็เลยเอาขึ้นเว็บไว้
แล้วตรงนี้ไม่มีเอกสารมาเหรอมีเปล่า
ไม่มีอะค่ะ
ไม่มีบูธอะไรเปล่า
มาขึ้นมาอันนี้คือเอาอาหารมารวมกันระหว่างชนเผ่าเอามาร่วมกับชนเผ่าถ้าใคร
ไม่มีบูธอาหารอย่างเดียวเหรอ ไม่มีเอกสารอะไรมาเนี่ยไม่มีเอกสารอะไรมาเหรอ
ไม่มี
ไม่ได้มาไม่ได้มา
เมื่อไหร่เอามา แต่ว่าถ้า
อ๋อไว้เสียดายแต่มาขายกับอาหาร
จะ
สอบถามได้อยู่เนาะ
ได้
อ๋อแล้วใครฟัง
แจ๋วด่าน อันนี้คือแจ๋วด่าน
080-1105014
เจียวด่านเหรอ
แจ๋วด่าน
น้ำพริกแมนบ่
แมน
อ๋อห้องเจียวด่านเหรอ
ก็คือแจ๋วแหละแต่ว่าเอิญแจ๋วด่าน
อ๋อเจียวด่านเหรอใครฟังกำขับแต่ด้ามอีได้จงได้บ่กำขับพื้นบ้านขับหยังขับ
อ่าครับเอาหังนี่เลย อ่า
หยังก็ได้เอา
ไม่ต้องความครับความสีเศร้าอินเยอะเออสีขาวเออ
ใคร ใต้ดำนี่ขับบน หยังขับไอ้หยังอ่ะปืนบ้านเก่าๆโบราณ
อ่าสีเศร้าอินก้อนปอนแกนกันนะ
อ๋อโอเคโอเค
อ่า
ตรงนั้นไปเห็นเราพ่
รักพี่มาแต่งมาเฮิงตั้งแต่หมอเมืองนั้นยังไม่ตายนะ
ง
รักพี่มาแต่เมื่อเฮิงคือรักพี่มาแต่ตั้งแต่นานแล้ว
ถูกต้อง
ตั้งแต่หมอเมืองนั้นยังไม่ตาย
เหิงนี่ภาษาคล้ายๆไทยลื้ออยู่ ครับผม
ค่ะ
ก็รักพี่มาก็
หรือ
ภาษาคล้ายๆภาษาไทยลื้ออยู่นะครับผม
ถ้าตัวใหม่อ่ะ แล้วก็ถ้าตัวใหม่เอามารวมกับของใหม่นะคะ
อ่า อ๋อ
ก็บอกว่าแม่จะดูบอบัวกลางสระไหมนะ
อ่า
แม่ดอกบัวกลางสระจะบานคอยพระหรือจะบานคอยเน
ตอนนี้คล้ายๆเป็นภาคกลางเนี่ยเนาะ
น เอามารวมกันเอามารวมกันได้ค่ะ
เอามาหลงกันนะ
มารวมกันได้เออ
อ๋อคล้ายๆเป็นภาษา แล้วก็ณปัจจุบันนี้พูดภาษากลางหรือภาษาท้องถิ่นไทยดำเราอยู่ตรง
ภาษาท้องถิ่นใช้ที่หมู่บ้านใช้ที่ตำบลค่ะ
ใช่ที่หมู่บ้านนะ
ภาษาท้องถิ่นนะคะ แล้วก็มีการเรียน
เรียนอยู่เนาะ
มีการเรียนการสอนเพื่อให้มันยังคงอยู่แต่ว่า
อ๋อ อ๋อ
มันก็เป็นอุปสรรคมากค่ะ
ครับผมตอนนี้ก็เป็นไทยดำนะกลุ่มหนึ่งที่ได้มา
มันก็เป็นวิกฤตที่เป็นอุปสรรคค่ะ
ถูกต้องนะฮะเพราะว่าตรงนี้ก็เป็นอีกโซนหนึ่งนะที่พี่น้องไทยดำไทยทรงดำเนาะไทยทรงดำมีโอกาสได้มาพูดคุยแล้วมีโอกาสได้มา
ตัวมันจะกลืนอ่ะ อันนี้ท่านอยู่ไหนคะ
ก็ มีโอกาสได้นำมาเสนอแล้วก็นำมา บอกกล่าวเล่าเรื่องของชาวไทยทรงดำนะครับผม เดี๋ยวดูต่อนะครับผม